สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้ก็มาดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝนตกแล้วจะได้ดูหมอลำไหมเนาะนี่ ทยอย ธนดลคนขับรถบัส
แข่งโอเฮแข่ง ชอบหนึ่งพวกเขา
เสื้อ
พวกเขา สอง สอง พวกเขานะ
เป็นปุ๊บปั๊บ
บอ อย่าไปอยู่ใกล้หลายเดี๋ยวเขาเต้น ไม่ได้เก็บยิบย่อยนะ
ก็ ทำการแสดงพอดีเลย เช้าประมาณครึ่งชั่วโมง มาแล้ววันนี้ใส่สีชมพู ตัวเล็กๆเดี๋ยว
ตัวเล็กในโทรศัพท์ดูแบบ
คอยดูตอนแต่งตัวนะโคตรใหญ่เลย
โตเนาะ
เออดูโตอ่ะดู
ตอนแต่งตัวชุดธรรมดา
อันนี้ตัวเล็กๆเนี่ยไหม
โตกว่าเดิมนะตอนที่เราไปดูอันนั้นมา
เนี่ยมอร์นิ่ง
น่ารักมากเลยคนที่คุมน้องผู้หญิง
ใช่ เป็นครูด้วย เป็นครู ยอมลาออกจากครูอ่ะ
แล้วก็มาอยู่นี่
ใช่มาอยู่นี่ ได้ดีเลยอ่ะ เป็นครู ครูตาจ้างไง พ่อแม่เขาก็เป็นครูไง มาถ่ายไว้แท้
ยังไม่ร้องเลย
ไปก่อนหน้าวะ
ได้เลยนะ
น้องชอบอ่ะ
โอ้ พ่อแม่มาลองรอครับพี่น้อง
เมื่อตรงนี้ออกมา
ยอดเลยครับ เออทำไมภาคกลางนะเนี่ยจริงไหม ขนาด
ผมเป็น
ขนาดบ้าน
หายดียัง
ภาคกลางครับพี่น้อง
อาบน้ำยัง
ยอดเลยครับ
ตั้งแต่เมื่อเช้า
อาบแล้วเหรอ
สู้นะลูก ไปถ่ายพ่อยุทธก่อนไป รู้จักไหมรู้จักก็ได้เราถ่ายไหนก็ได้ รู้จักถ่ายด้านนี้ก่อนลูกไปถ่ายกับพ่อไปถ่ายกับพ่อยุทธไปกับพ่อถ่ายเวลาไหนก็ได้ พ่อถ่ายผมถ่ายด้วยเลยดิ ได้หรอก นี่ครับน้องสุดยอดเลยครับ ไม่หน่อยเมื่อกี้ไม่หน่อยเห็น
ไปกับแม่
ยอดจริง
เปิดกล้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ในนอก
มาจากไหนกันเนี่ย
ไฟมันส่องมอง
แล้วเข้าไปเจอกันหรือยัง
เจอแล้วค่ะ
สองสี่ท้องหนึ่งมึง โอเคเอามาเบอร์ละครับ โอ้ ไม่มอนดังยังครับ มอนหอมไหมเบอร์
ออกแล้วครับไป
โอเคครับ
หน้าเจ้านวลสบาย ปานดวงเกิด
สี่
ปล่อยคอร์ดให้นะ
จ้าตายยาพิจ้าตายยาพิ ถ้าได้ลองด้วยเสียงแหบเมื่อไหร่ ฮอนฮอนฮอนนอนบ่หลับนอนบ่หลับที่ยังกันครับฮอนเจ้าหูบ่ตัดแล้วก็บอกว่าปลูกเบื้องหลังต้องลูกกับฮอนตายแล้วเนาะโซฟาอยู่เมื่อละบอกเมื่อละบอกยอมไม่เขียนนะ เมื่อโซฟาไปถึงหน้าบ้านก็ได้อากาศสบายสิความสิ่งอายได้หลายทางเมื่อโซฟาไปถึงหน้ากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงจับมือจับมือจับมืออากูจุกกูจุกกูจุกกูจับมือจับมือจับมืออากูจุกกูจุกกูจุกกู พากันเล่นทำไมอยู่เถียงนาไปลันลา เถียงนาให้สุขใจ เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้อากาศสบายสิ่งก่อนสิ่งไหนได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงพุทธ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  เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้อากาศสบายสิบสิ่งไหนได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงพุทธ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 
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสอง ขออนุญาตเป็นเพลงพี่น้องนะครับปกติเราก็จะสาวอยู่ประมาณสัก 18 นาฬิกา 19 นาฬิกาแต่วันนี้เมื่อคืนนี้ฝนเทมากโดยไม่ได้คุมเสียงคุมของเลย
พี่หมอนถ่ายรูปให้หน่อย
ครับผม
สัญญาณบอกเขามีตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่มดเนาะ เฮียแตกเลยเหรอสัน
เดี๋ยวรองเท้ามาให้
นั้นอยู่
ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีอันเป็นที่รักและเคารพยิ่ง
ถือว่าเป็นครั้งแรก
ครับผม
ในรอบหลายสิบปี
ครับ
นะครับที่มีโอกาสมายามพี่น้องต้องขอบคุณร้านศรีโรจน์การเกษตรนะครับขอบคุณทางทีมงานผู้จัดด้วยที่ให้โอกาสสถานที่
เรียบร้อยค่ะ
กว้างขวางมาก